ชีวิตไม่เคยต้องการให้เราพร้อม 100% มันแค่ต้องการให้เราเริ่ม เพราะบางอย่างถ้าเรารอให้พร้อม มันอาจจะสายไปก็ได้ รอออกกำลังกายเพราะคิดว่าร่างกายแข็งแรงไปตลอดแน่ๆ ยังไงก็ไม่เจ็บไม่แก่และไม่ป่วย เมื่อคุณรอให้มีเวลา เมื่อตอนนั้นใจคุณพร้อม แต่ร่างกายอาจจะไม่พร้อมแล้วก็ได้ รอพูดขอโทษเพราะคิดว่ายังมีพรุ่งนี้เสมอ รอบอกรักเพราะคิดว่าเรามีโอกาสอยู่ทุกวัน รอที่จะทำสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ หรือกล้าที่จะออกนอกกรอบจากสิ่งที่ตัวเองคิดว่านี่ทำไม่ได้หรอก มันต้องพร้อมก่อน ต้องมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ก่อน ต้องมีมุมถ่ายรูปมุมใหม่ก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ บางครั้งรอจนไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอีกเลย หรือแม้กระทั่งรอปฏิบัติธรรมในตอนที่ได้ไปวัดก่อน ทั้งๆที่เราก็สามารถทำบ้านให้เป็นวัดได้ และสามารถเริ่มลงมือปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ก็ไม่ทำเพราะคิดว่าบ้านนี่ไม่ใช่วัด รอไปวัดก่อนค่อยทำ ค่อยไปถือศีล ค่อยไปภาวนา แต่ถ้าคุณเริ่มตอนนี้ คุณก็ทำตอนนี้ได้เลย ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนตอนที่คิด แต่มันเปลี่ยนตอนที่เราลงมือทำเลย อยากเก่งขึ้นต้องเริ่ม อยากมีอนาคตที่ดีต้องเริ่ม อยากขายดีต้องเริ่ม หรืออยากลองทำอะไรใหม่ๆ ก็เริ่มเลย เหมือนกับฝนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือการออกมาพูดในสิ่งที่เรารู้สึก หรือสิ่งที่เราผ่านมาแล้ว หรือการมาพูดเพื่อให้กำลังใจ พูดเพื่อให้พลังบวกกับทุกคน หรือพูดเพื่อที่จะแชร์เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิที่ทำมาแล้วมันรู้สึกอย่างไร มันอยู่กับโลกภายนอกแล้วมันเป็นยังไง นี่ก็คือเป็นการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆของฝนเหมือนกัน เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดจะทำมันจะมีผลเป็นอย่างไร แล้วมันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง หากเรายังไม่เริ่ม และมันก็ไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าถ้าเราเริ่มไปแล้วผลที่ได้มันจะเป็นตามที่เราคาดไหม แต่อย่างน้อยการลงมือทำในสิ่งที่เราคิดก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ลองคิดดูนะ แค่เราทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน 1% แล้วถ้ามันเพิ่มขึ้นทุกๆวันใน 1 ปี เราจะเก่งขึ้นแล้วพัฒนาขึ้นขนาดไหน จากที่เราเดินอยู่กับที่ทุกๆวันทำเหมือนเดิมทุกๆวัน แค่เราลองเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน mindset ทำอะไรใหม่ๆ หรือออกนอกกรอบ หรือกล้าที่จะทำอะไรแบบที่ไม่ต้องรอ วันละ 1% วันละเรื่องราว ครบ 1 เดือน ครบ 1 ปี คิดดูว่าความเก่งขึ้นหรือความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันจะทำให้เราต่างจากตัวตนเมื่อวาน หรือต่างจากตัวตนปีที่แล้วเยอะขนาดไหน หลายคนดูถูกความช้า เพราะคิดว่าความช้านั้นทำไปก็คงไม่เกิดผลอะไร รออะไรที่มันพร้อมๆเร็วๆจะดีกว่า แต่จริงๆแล้วมันจะมีใครรู้บ้างว่าในความช้านั้น ถ้าเราพยายามและเราทำต่อเนื่องในทุกๆวัน มันอาจจะไปเร็วกว่าที่รอให้พร้อมเพื่อที่จะทำอะไรเร็วๆก็ได้ เพราะว่าความพยายามนั้นพูดกันตรงๆนะคะ ความพยายามมันอาจจะมีทำร้ายใครในบางเรื่องได้บ้าง แต่ถ้าเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์โดยรวมเราจะเห็นเลยว่าเมื่อเราพยายามที่จะทำอะไรอย่างน้อยภายนอกมันไม่เปลี่ยน แต่ภายในมันเปลี่ยนแน่นอน ใช่ เราอาจจะเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ในทุกๆวัน เรายังลุกขึ้นมาเดิน เรายังลุกขึ้นมาพยายาม ยังลุกขึ้นมา แม้ในวันที่เราไม่อยากลุก โลกนี้มีคนเก่งมากมาย แต่มีน้อยคนที่จะเริ่ม เพราะงั้นไม่ว่าเราจะช้าขนาดไหน เราก็ยังชนะคนที่มัวแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำเสมอ ช้าไม่ใช่ปัญหา แต่ไม่เริ่มต่างหากที่ทำให้เราอยู่ที่เดิม เรามักเห็นคนอื่นสำเร็จเร็ว แล้วหัวใจเราก็เริ่มหนัก เพราะว่าเวลาที่เราเห็นคนอื่นสำเร็จเนี่ย เราก็มักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา แต่ความจริงคือเราไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกับเขา เราไม่ได้เริ่มจุดเดียวกับเขา ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครเลย สิ่งเดียวที่ควรเทียบคือตัวเราของวันก่อน ตัวเราของเมื่อวาน วันนี้เราทำดีกว่าเมื่อวาน ดีกว่าวันก่อนหรือยัง วันนี้เราขยันกว่าเมื่อวานไหม วันนี้เรากล้ากว่าเมื่อวานไหม วันนี้เราทำให้ตัวเองก้าวหน้า แม้เพียงหนึ่งก้าวแล้วหรือยัง ถ้าใช่ เราชนะแล้ว ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องไปชนะใคร แค่ชนะตัวเองเมื่อวาน เมื่อวันก่อนให้ได้ แค่นั้นก็ก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นมากๆแล้ว อยู่ในลู่ของตัวเอง มองเส้นทางของตัวเอง มองชีวิตของตัวเองว่า ผลที่เราต้องการมันสมเหตุแล้วหรือยัง เหตุคือสิ่งที่ทำ ผลคือสิ่งที่ต้องได้รับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าการคิดแบบนี้มันทำให้ตัวเองแบบก้าวหน้าได้ช้า ก้าวหน้าได้น้อย ไม่เหมือนกับการที่เราดูคนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆ แล้วเอามาเป็นแรงผลักดัน จริงๆ คนแบบนั้นน่ะมันเป็นข้อดีนะคะ แต่ขออย่างเดียวให้เป็น positive thinking คือการคิดบวก พลังบวกว่าเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ แล้วเราเอามาเป็นแรงผลักดันให้เราไม่รู้สึกย่อท้อ อันเนี้ยดีมากๆ แต่ถ้าเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เราเอามาเป็นแรงที่ทำให้เราเป็น negative thinking คือมีพลังงานลบคิดลบกับตัวเองเสมอ เป็นคนด้อยค่า เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นซึมเศร้า กลายเป็นที่แบบต้องแบบทำอะไรที่มันผิดๆเพี้ยนๆไปในทางที่มันผิดๆแบบเนี้ยเราลองมาเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดดูก่อน ใช้ชีวิตให้มีความสุขณปัจจุบันทุกๆขณะ อย่ารอที่จะมีความสุขในวันที่พร้อม อย่ารอที่จะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราประสบความสำเร็จก่อน เดี๋ยวมีตรงนั้น เดี๋ยวมีตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมีความสุขก็ได้ แบบนั้นทั้งชีวิตคุณอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้นะ เราอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ล้าบ้าง บางวันเหนื่อยบ้าง ร้องไห้บ้าง ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ นี่มันคือชีวิต ไม่ต้องเก่งไปซะทุกอย่าง ไม่ต้อง perfect ไปซะทุกเรื่อง ไม่ต้องทำได้เหมือนคนอื่นเขา ขอแค่ทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันในแบบที่เป็นเรานี่แหละ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การคิดดี พูดดี ทำดี และการปฏิบัติธรรมที่ดีที่ถูกต้อง จะเป็นแรงหนุนทางใจให้เราได้อย่างมากๆ มากๆ เรียกว่าที่สุดเลยล่ะค่ะ กายมีแรงก็สำคัญนะ แต่สำคัญกว่ากายมีแรงก็คือใจมีแรงนี่แหละ เพราะยิ่งถ้าทางใจของคุณมีแรงนะ ต่อจะให้คุณเจอพบกับปัญหาทางโลกที่มันหนักหน่วงที่มันทุกข์ขนาดไหนนะคะ แต่ทางธรรมนี่แหละที่จะเป็นตัวพาให้เราหลุดพ้นออกจากความทุกข์นี้ได้ดีที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในวันที่โลกวุ่นวาย บ้านเมืองการเมืองน่าปวดหัว เศรษฐกิจที่ดีกับบางคน แต่ก็ไม่ดีกับอีกหลายๆคน ทุกคนมีช่วงที่มันเลวร้าย ช่วงที่มันแย่ที่สุดในชีวิตกันทั้งหมดแหละ แต่ลองคิดเอาดูดีเถิดว่า ชีวิตนี้เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร แล้วชีวิตนี้เราต้องการอะไรกันจริงๆ จากความเป็นมนุษย์นี้ ที่มีแต่ความไม่เที่ยงไม่แน่นอน และมีแต่ความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตลอดเวลา ไม่ว่าจะทั้งภายนอกและภายใน